Life could be a dream. Life could be a dream.
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูกัลก็จะพามารู้จักสาวน้อยนามว่าลิซ่า ลิซ่าเป็นนักร้องสาวชาวไทยที่ดังชั่วข้ามคืน และมีคนดูถึง 73 ล้านวิว ลิซ่าหรือลลิสามโนบาล เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2540 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ และเธอมาเติบโตที่กรุงเทพมหานคร ชื่อเดิมของเธอคือปราณปริยา แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นลลิสา และเธอมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่า ป๊อกแป๊ก ลลิต ลิซ่า ลิซ่ามาใช้ชีวิตในวัยเด็กที่จังหวัดบุรีรัมย์กับคุณแม่ชื่อจิตทิพย์ และลิซ่ามีพ่อบุญธรรมชื่อมาโคบลอยไวเลอร์ เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ เป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยในกรุงเทพมหานคร ในสมัยที่เธอเป็นนักเรียนนั้น เธอเรียกได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ ลิซ่าเคยเป็นตัวแทนในโรงเรียนประกวดร้องเพลงในโครงการ 3 คุณธรรมนำไทยที่จัดโดยศูนย์คุณธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีม ลิซ่าเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในปีค.ศ. 2012 หลังจาก YG ได้อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในคลิปว่า Who's Thai Girl และเธอยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอริงก้าริงก้าของแทยัง และเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้ายี่ห้อโนนากอน ร่วมกับ BI และบ๊อบบี้วงไอคอน หลังจากการฝึกหัดนานกว่า 5 ปี ลิซ่าก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงแบล็คพิงค์และเปิดตัวครั้งแรกด้วยอัลบั้ม Square แบล็คพิงค์ได้รับรางวัล Asia Artist Award รางวัลแรกสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ปีต่อมาพวกเธอก็กวาดรางวัล 3 รางวัลจากแกออนชาร์ต เคป๊อปอวอร์ดในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำเดือนสิงหาและเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายน โดยโลกส่วนตัวนั้นลิซ่าเป็นสมาชิกวงแบล็คพิงค์ที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลก ได้ร่วมกับแบรนด์ดังต่างประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแอมบาสเดอร์ระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการ ตลอดจนได้รับเลือกเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แบรนด์หรูของอิตาลีอีกด้วย ด้วยผลงานมากมายเหล่านี้เธอจึงดังชั่วเวลาข้ามคืน เธอคือลิซ่าของคนไทยนี่เอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.